ว่าไง
จัด ก็
เอายังไง
แจก AWP นะครับ ตามที่สัญญาไว้สิ้นเดือน อันนี้เลย
AWP SickDuckGG
โอเค คีเอ็ก
ใครเป็นผู้โชคดี
คราฟโดยโจ๊กเกอร์นะครับ ก็อย่าลืมบุญคุณของโจ๊กเกอร์แล้วกันนะสำหรับคนที่ได้ ก็ใช้เว็บเหมือนเดิมนะครับ เว็บ YouTube Random นั่นนะ
เฮ้ยนี่ไงคลิกปุ่มใช่ด้านล่างเพื่อรับรางวัลรีบกดดีวะไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่ได้รางวัล
อันนั้นมัน อันเก่า
อ๋อ
โอเค ใส่ลิงก์ไปปุ๊บ เอ้ยแต่น่าเสียใจนะเว้ย มันครั้งนี้มันน้อยกว่าเดิมอ่ะ
ไม่เป็นไรคนเขาไม่ค่อยอยากได้ไอเทม
อ๋อเขาอยากได้ AWP เดี๋ยวเช็คกัน
อยากได้แต่
มันใช่ 40 คอมเมนต์จริงป่ะ โอ้ แค่ 40 คอมเมนต์ โอเค โอเค คลิกแล้วนะ
เออคลิกเลย
ใครนี่ อ่านชื่อดิ
คอมเมนต์ กาอิน
กาอิน
SNN
TH
TH อ้าว add เลยอเนกชัดไทยสงฆ์
โอเค
ชัด อเนกชาติไทยสงฆ์นะครับเป็นผู้โชคดี
อันนี้
ใช่ปะวะกูอ่านออกถูกอยู่นะ
อันนี้ เราต้อง add friend ไป หืม ทำไมเสิร์ชไม่เจอ
อ้าวกาอิน กาอินกู ทำไงอะ
ให้ชื่อมาผิดหรือเปล่า
กาอินไม่ได้หรอก อันนี้หรือเปล่าเนี่ยกาอินนิโคอุ
เยอะเกิน
TH เนี่ยลองกดเข้าไปดูดิแล้วก็ไปดู airline กดเข้าไปดูแล้วไปดู airline ไง กดตรงนั้นแล้ววิว airline
อ๋อ นี่ไง กาอิน
ใช่ปะใช่
S S N N ใช่แล้ว
แหมวันหลังนี่ก็ให้ชื่อ stream ให้ถูกหน่อย
โอเคนะครับ
ถ้า เกิดไอ้ปอมันอยู่คนเดียวมันก็โง่หาไม่เจอแล้ว
แล้วก็จะ offer ไป
โอเค offer ครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันยังไม่ได้เป็น friend นี่หว่า
มอดิมอได้ป่ะมอได้ป่ะ
มอได้แต่
แค่นี้เหรอ
ไม่มีอ่ะ
อ้าว add friend
งั้นเดี๋ยว add friend ไปก่อน <laughs> ขออนุญาตลบใครที่ไม่ on นานๆ
Friend มึงเต็มแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวกู add ไปก็ได้ เดี๋ยวกู add ไปก็ได้
โอเคเดี๋ยวให้ดรเอ
ไม่เป็นไร
add แล้วเดี๋ยวก็
กูลบ friend ไปหลายคนละ
เดี๋ยวเอาปืนให้ดรเอ
ลบไปดู <coughs>
งั้น offer ให้ดรเอก่อน
โอเค กาอินกาอินคือผู้โชคดีจอยอันนี้ด้วย
จอยกรุ๊ปด้วยนะครับ
โอเคครับจะแอดกาอินนิโคอุ
โชว์กัน
นิโอคุ แล้วกันร้านออนไลน์29 hour โอเค ส่งอินไว้ไปแล้ว กาอินทักมาด้วยนะครับดูวิดีโอนี้แล้วก็บอกว่าผมคือผู้โชคดี
โอเคนะให้ไปแล้วนะ AWP
7 23 ชั่วโมงเล่น
ขึ้นยัง
TF ไป23 ชั่วโมงใช่ไหม โอเคได้แค่นี้แหละวิดีโอนี้ลงเลยปอมันจะได้รู้ว่ามันได้
บาย
น้องอะไรนะ
จะได้ติดต่อ
ชาติอะไรนะ อเนกชาติไทยสงฆ์ใช่ไหม
อเนก ไม่ใช่ละ
อเนกครับ
อะไรเนี่ยฉาบ
ชาติไทยสงฆ์
ไทยสง โอเค
อยู่แถวบ้าน
สั้นๆ
คนแถวบ้านกูแน่เลย คนโคราช
<laughs>
เอาโอเคแค่นี้แหละวิดีโอนี้
อืม